ปัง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 โอ้ยเสียงนี้มี มึงมีแต่กูไม่มีเฮ้ยเกินไปเปล่าสวัสดีทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง High End Channel นะครับผมและวันนี้นะฮะเราจะทำการ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ขอโทษลูกโดนหูลุงป๊าขอโทษนะเจ็บไหมลูกไม่เจ็บนะไม่เจ็บไม่เจ็บนะผมนะฮะจะแกล้งพี่เมย์นะครับผมว่าเอาอองฟองเนี่ยไปซ่อนนะครับทุกคนนะแล้วพอพี่เมย์ถามว่าอองฟองอยู่ไหนนะครับผมผมจะไม่ตอบไม่คุยนะครับทุกคนนะก็จะแบบ เป็นเรื่องคุยเรื่องอื่น จนกว่าพี่เมย์จะโกรธถ้าเกิดพี่เมย์ไม่โกรธนะครับผมผมจะไม่เฉลยนะครับเพื่อนๆนะไปเดี๋ยวเราไปหาน้องฟองกัน น้องฟองน้องฟองเอ้ไม่ออกค่ะเอ้ไม่ออกค่ะเอ้ไม่ออกค่ะไม่ออกวิ่งเข้าไปก่อนเข้าไปก่อนค่ะน้องฟอง ไม่มีใครดูแลหนูเลยถ้าป๊าป๊าไม่อยู่ก็ไม่มีใครรักหนู เดี๋ยวตื่นเต้นค่ะ มันเห่าเรียกทั้งวันอ่ะพอมันเป็นฮิตมันติดผมมากอ่ะน้องฟองอ่ะป๊าป๊าไม่ได้ดุหนูน้องป๊าป๊าไม่ได้ดุหนูเออวันนี้แบบมันไม่ได้หนูหนูค่ะรัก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 น้องฟองผัดขนนะครับขนเพิ่งกำลังจะเริ่มขึ้นนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปตัดเล็มให้กลับมาเป็นหมีหน่อยนะครับถึงขนจะยังไม่สวยมากก็เถอะนะตรงนี้มันทุเรศมากเลยอ่ะลูกขน เหมียวเหมียวแมวเหมียวทำยังไงแมวเหมียวทำยังไงแมวเหมียว จะไปรับพี่เมย์ที่สนามบินวันนี้นะครับทุกคนนะก็จะไปรับทุกตัวเลยนะครับผมยกเว้นอองฟองนะครับฟ่านฟงฟองเฮ้ยฟ่านฟงฟูฟ่านนะครับเฮ้ย ฟ่านฟงฟูเฟียโอเคเดี๋ยวเราไปที่ร้านตัดขนกันก่อนดีกว่าป่ะเดี๋ยวผมอาบน้ำแป๊บ โอเคตอนนี้เรามาอยู่กันที่ร้านตัดขนของพี่ออโต้นะครับผมนะเดี๋ยวเราจะฝากพี่มอนไว้พี่มอนครับถ้าเกิดพี่เมย์โทรมาต้องห้ามบอกพี่เมย์ว่าน้องฟองอยู่นี่นะครับ
โอเคค่ะ
โอเคนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวพี่เมย์จะจับได้นะครับทุกคนนะน้องฟองน้องต้องอยู่นี่นะคะไม่ดื้อนะเดี๋ยวป๊าป๊ามารับนะตอนนี้พี่เมย์ลงจากเครื่องแล้วเราต้องรีบไปรับพี่เมย์เลยครับผมบอสไปครับผม let's go ไปฮะ พี่กอนวิ่งตามมาทำไม
เอาเหรอ
พี่กอนอยู่นี่พี่กอนอยู่ถ่ายองฟองหนูไปกับบอส
ได้ได้ โอเค
โดนอยู่
บ๊ายบาย
ด้านนี้
เจอกัน
น้องฟูนั่งลงลูกเดี๋ยวเขาตกใจลูกแต่เขาเห็นเนี่ยบอกป๊าป๊าพกเสือมาในรถอะแย่เลยนะ
เอาสิงโตมาจากแอฟริกา ชิบหายเลยนะ
ปันปันก็มาค่ะ แล้วก็มาเฟียก็มาค่ะ
อาพงก็มาครับ
เฮ้ยกังฟูก็มานะ แต่อองฟองไม่ได้มานะครับเพื่อนๆอ๋อป๊าป๊าพูดดังพูดดังโอ้ขอโทษขอโทษขอโทษไม่พูดดังก็ได้อ่ะโอเคโอเคโอเค โอเคครับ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 ขอโทษครับขอโทษครับ ครับป๊าป๊าไม่พูดแล้วครับอืมป๊าป๊าไม่พูดแล้วเราถึงสนามบินแล้ว เอ้าโทรไม่ติด
อ๋ออย่างเนี่ย
โทรหาพี่เมย์ไม่ติดโทรโทรชนกันแน่เลยพี่เมย์ออกมาแล้วแน่เลยนี่เรารอนั่งรอรับพี่เมย์อยู่นะฮะตรงนี้พี่เมย์จะออกมาประตูนู้นพี่เมย์อยู่ตรงไหนอ่ะ
กำลังจะเดินออกไปตรวจบัตรประชาชนอยู่สแกนหน้าต้องลงมาจอดรถเลยอย่าวิ่งออกไป
อ๋อได้ได้โอเคโอเค เราวิ่งมาแล้วกึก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 มันงงไหมเนี่ยเราถ่ายคลิปทำไมเพราะเนี่ย
เอา
บอสบอสบอสไปบอสสลับที่กับพี่เมย์วะ กังฟูก็มารับ กังฟูก็มารับนะ เออทำไมพี่ปันปันดีใจโอ้ตาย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 ผมตาย
โอ้ดู โอ้ โอ้
มาเฟียก็ไปนะมาเฟียไปแล้วพี่เมย์รับมาเฟียด้วย
เพียไปด้วย
มาเฟียมาด้วย
มาหมดเลย
อ่าไปเร็วไปเร็วไปเร็วโอ้ มาหมดทุกตัวเลยรัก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 กังฟูปวดขี้มันร้อง
โอ้ผมปวดขี้เลย
มึงมารอแป๊บนึงลูกรีบกลับ
โอ้ย อ่ะนั่งนั่งนั่งอ่ะน้องฟองล่ะอ่ะน้องฟองล่ะอ่ะน้องฟองล่ะ อ่ะน้องฟองล่ะ
เอาพูดปวดขี้นานยังบอส
ไม่รู้มันขี้ยังเนี่ย ขี้หรือยังเนี่ย
แล้วมันปวดขี้นะ
คิดถึงจังเลยน้องฟ้าฟ้าคิดถึงแป๊บเดียวเอง
มันฟังคิดถึงได้แค่นั้นแหละรักโอ้ หมดแล้ว
เห็นไหม
เห็นปากมาเฟียไหม มาเฟียไทยลิฟต์เหรอลูกแม่อย่าไปเลียปากพี่เมย์พี่เมย์ไทยลิฟต์มา
โอ้ ก็คิดถึงไงใช่ไหม เอาหมามาทุกตัวเลยแล้วอองฟองอ่ะ
แล้วกลับไปกินอะไรดีๆเนี่ย
ไม่น้องฟองล่ะ
บอสได้สั่งข้าวยัง
บอสโทรสั่งเขาแล้ว
เอ้ยน้องฟองล่ะโอ้
กังฟูกังฟูจะขี้เหรอ
ไม่ขี้เหรอ อ๋อยัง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 
อ๋อมันแย่ง มันแย่งที่ผม
ทิ้งไว้เปล่า
อะไร
น้องฟองอ่ะ
แต่ปวดหลังจริงๆนะไปนวดไทยก็ได้
เออคือที่พี่อู๋บอกเจ็บเจ็บหลังเป็นยังไง
ใช่แต่ว่าร้านนวดไทยแถวบ้านเราสตูเราเปิดใหม่แม่งดีมากแบบใช่หมอนวดคือแบบออมากจะมั่ม
จริงเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวหมอนวดเหรอ
ใช่ใช่
ฟองอยู่ไหน
ฟังอะไรนะ
น้องฟองอยู่ไหน
ไม่มันไม่อร่อยนะอันนั้นอ่ะ
อะไรไม่อร่อย
ข้าวเมื่อวานที่บอสสั่งมามันไม่อร่อยเหมือนร้านนั้นอ่ะ
ไม่ถามว่าน้องฟองอยู่ไหน
เอาจริงบอสกินได้แค่ครึ่งกล่องบอสทิ้งเลย
ใช่
โอ้ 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 มันไม่เอาน้องฟองมา
ไปเที่ยวสนุกเหรอ
โอ้น้องฟองล่ะ
ฮัลโหลแม่ อืม
เอา แล้วก็ไม่มีใครตอบ
คุยกับแม่
แล้วนึง
โอ้
ฮะ
ไม่เอาน้องฟอง
เฮ้ยไม่กินไม่กิน
อยู่บนรถอยู่บนรถ
ถึงแล้วครับ
ของเล่นมันให้ฟองเต็มเยอะ
ถึงสตูดิโอแล้วบูฟูได้เอื้อลูก
อึดใจเดียว
ได้เลย
อ่ะโอ้แล้วตกลงน้องฟองอยู่ไหนอะ
เดี๋ยว เอ้ยตอนเช้ามันได้อื้อยัง
ไม่กังฟูยังไม่อื้อเลยตั้งแต่เช้าอ่ะบอสพามันเดินเล่นก็ไม่อื้อ
ฟูอะ มันเลยปวดไงเนี่ยมา
แล้ว กังฟูปะ
ไปลูก
ถึงแล้ว
ไปเร็วไปเร็วไป เอามาพี่ก๊อฟมาถ่ายมาเดี๋ยวเราจะถ่ายกันสองมัน
ถ่ายอะไรอ่ะ
สองมันมาเฟียสวัสดีครับผม
ถ่ายมาเฟีย
ใช่คลิปสั้นลงแฟนเพจสวัสดีครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมไม่ใช่ครับต้องพนมมือแบบนี้ลูกสวัสดีครับผม เอาสวัสดีครับผมเก่งมากเย้
น้องฟอ ง เนื้อเห็นน้องฟองไหม ไม่เห็น เอาเนื้ออยู่ในนี้ไม่เห็นหรอ
ไม่เนื้ออิ่มแล้วนะพี่เมย์เนื้อกินข้าวแล้วนะ เนื้อกินข้าวแล้ว
ถามถามเลยว่าฟองอยู่ไหน
ถามว่าอะไรนะ
ถามว่าฟองอยู่ไหน
ก็เนื้อกินข้าวยัง
ที่แหละ
ใช่ก็กินแล้วไง
อะไร โอ้ เอาฟองไปอาบน้ำเหรอ ใช่ไหม
ฮะ
เอาฟองไปอาบน้ำเหรอ
แป๊บนึงค่ะ
เอาฟองไปอาบน้ำเหรอ
เอาปูดองไปแช่น้ำเอาปูดองไปแช่น้ำ
แค่ปูดองไม่แช่น้ำ
อะไรเดี๋ยวโทรไปหาพี่ออโต้
มันกินได้เหรอปูดองแช่น้ำอ่ะ
อันนี้ไงพี่เมย์
ไหน
นี่ไงฟอง
เฮ้ย เฮ้ยฟอง
พี่เมย์หาฟองนี่อยู่
ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
นี่ไง
ฟอง
เอาเปล่า
ไม่ใช่ฟอง
เอาเอาให้ก่อนเร็วๆจะลงเพจแล้วเนี่ย ไม่ใช่
เออ
มันไม่ใช่ฟอง
อะไรถามอะไรไม่มีใครตอบเลยสักคนเลยโทรไปหาพี่ออโต้ฮัลโหลค่ะพี่ออโต้
กินข้าวไหมกินข้าวไหม
พี่ออโต้คะอูได้เอาน้องฟองไปอาบน้ำไหมคะ อ๋อ เอาเหรอคะอ๋อขอโทษค่ะค่ะ
หืม
อูเอาน้องฟองไปซ่อนไว้ไหน โอ๊ย มันไม่ขำนะ
ไม่ขำเลยหรอ ไม่ขำหน่อยหรอ ทำขนาดนี้ไม่ขำเลย เป็นไรกลับมาพ่อลมเสียเป็นอะไรถามจริงๆเอาเป็นไรเอาว่ามาว่ามา
ก็เอาฟองไปซ่อนไหนอ่ะ
อ่ะจะมาถามอะไรพูดมา
น้องฟองอยู่ไหน
อ่ะ ให้ถามครั้งเดียวถามมา
เอาอูก็ถามเลย
เอามีท่าไหน
โอ๊ย
โกรธเหรอ งอนเหรอ ไม่พอใจเหรอ
ไม่ปี
งงงีเหรอ แล้วเป็นไรเป็นไรเนี่ยไม่พอใจอะไร
เออ
ก็หาฟองไม่เจอ ช่างเถอะ
เอา
พี่เมย์ ฮัลโหลชีวิตมันต้อง
เดินต่อเพราะความฝัน
ลบคู่กันเท่าไหร่
ประกาศประชาสัมพันธ์จากหมู่บ้าน มีคนงอนไม่ตอบ
เขาอาจจะอยากอยู่คนเดียวส่งเขาอยู่คนเดียวไม่อยากตอบก็ไม่ต้องตอบอยากให้แบบถ้าเก่งก็แบบเงียบไปสักปีนึงเลยแล้วกัน
ถูกทำเป็นหน้าบึ้ง
คิดว่าเจ๋งเหรอ ก็ไม่เห็นจะเท่าไหร่เลยนะ ทำเป็นเดินหนีเหรอ เอา เดินหนีทำไมกดไลค์เอาล้อเล่นโอ้โหขอโทษ
หน้าบึ้งตึงไปแล้วอ่ะ
โอ้ขอโทษขอโทษล้อเล่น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 
ไหน
เอาพี่เมย์เขาล้อเล่นเฉยๆเอาที่หายแล้วกดกดจริงแล้วพี่เมย์
เอา
เอา เอาไม่อยู่อะไรในห้อง
พี่เมย์อย่าไปขังตัวเอง
ขี้เหรอ โอเคขี้เสร็จแล้วมาคุยกันนะ
พี่ต้องเดินตามหาความฝันไง
โอเคตอนนี้ก็พี่เมย์ก็น่าจะ เริ่มไม่พอใจเบาๆแล้วนะครับอันนี้ดูนิสัยสักพักก็หายนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปรับน้องฟองกันดีกว่าครับทุกคนไป
หนูตัดขนให้หนูน่ารักจังเลยหนูหายหูหนูหายไปไหนมาตัดหูหนูไม่ได้นะไปเอาหูหนูกลับมาก่อนค่ะไปไปหาพี่เมย์กันพี่เมย์ใจจะขาดแล้วลูก
อืม
เอาให้หนูโบหนูมาด้วยเหรอคะหนูชื่อมาเท่าไหร่คะ ไม่ตอบเลย <laughs> น้าฟอง น้าฟองอ้วนออกมาเลยฟองกลับมาแล้ว
ทำไมรอบนี้มันโกรธเข้มจังวะ
เอาพี่เมย์รักน้องฟองอ่ะอู่แกล้งน้องฟองไม่แรงไปใช่ไหมนี่
เรื่องอะไรไม่เจอฟองครึ่งวันไม่เป็นอะไรเขาทุกคนนะพี่การที่ไม่เจอหมาครึ่งวันแล้วถามมันอาจจะหงุดหงิดตรงที่แบบว่าเราตอบไม่ตรงคำถามมั้งเอางี้แต่ว่ายังไม่เห็นฟองเราก็จะเอาฟองมาไว้บนห้องนอนพี่เมย์นะครับผมแล้วก็แต่งตัวน่ารักนิดนึงนะคะน้องฟองนะคะพี่เมย์ขึ้นมานะเขาจะได้หายโกรธนะคะ ใช่ไหมคะ เออเป็นไงหนูตื่นเต้นอะไรอ่ะ อันนี้หนูอันนี้นี่นี่หนูเป็นอะไรฟองเรียกมาไปหานะคะ มานี่ก่อน มานี่ พี่เมย์มาพี่เมย์มาพี่เมย์มายังไม่ได้ใส่เสื้อเลยพี่ ถ่ายมาถ่ายน้ำ ลมบกเมื่อไรเขาช่อยมาจึงสุขอุลาแสนเพลิน
มองไปทางใดก็แสนเพลิดเพลิน
ผู้หญิงจะเหมือนก็ไม่มอง นี่ นี่บอก นี่
ใครมา
ใครมาลูก ฟองฟองจำได้ไหมนั่นใครคะจำได้ไหมจะไปหาเหรอ โอ้เขาโกรธเขาโกรธอ๋อ ไม่ตอบ ไม่ตอบไม่ตอบโอเคงั้นเดี๋ยวเราปล่อยให้พี่เมย์นั่งอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวอีกประมาณหนึ่งปีค่อยกลับมาคุยกันนะทุกคนนะว่าเงียบไปหนึ่งปีนะให้ปีห้ามพูดนะหนึ่งปีนะ หนึ่งปีนะ เออไม่กวนแล้วไม่กวนแล้ว
หนูอยู่วันนี้เหรอลูกหนูอยู่วันนี้เหรอ หนูไม่ส่งเสียงบอกเลยคิดถึง
ไม่ เล่นไทย มาเอาของเฉยๆไม่เห็น ไม่เห็น โอ้ย ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่งด้วย